ออมอย่างไรไม่ให้พลาดทุกเป้าหมายการเงิน ในยุคที่สื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทกับชีวิตผู้คนมากขึ้น ข้อมูลของความสำเร็จรวมไปถึงเทคนิคเคล็ดลับการไปสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้มีให้เห็นแทบทุกวัน เช่นเดียวกับแวดวงทางการเงินที่ถูกเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการลงทุนความสำเร็จทำให้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนอยากเดินตามรอย อย่างไรก็ตามนะคะ มีบางครั้งที่ผู้คนตั้งเป้าหมายแต่ไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้ ทำให้เป็นคนล้มเลิกตั้งใจ ขณะที่อีกหลายคนพยายามมองหาเครื่องมือเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้ วันนี้นะคะจะเอาวิธีของ T Half Acre Six Jar Model ค่ะ แบ่งเงินออกเป็น หก ขวดโหลตามสัดส่วนที่แตกต่างกัน และใช้จ่ายภายในสัดส่วนที่กำหนดไว้ในแต่ละช่อง ขวดโหลใบที่หนึ่งเรียกว่าค่าใช้จ่าย ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่างๆ เช่นค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิต ค่าอาหาร ค่าเครื่องดื่ม เป็นต้น แบ่งเงินไว้ในขวดโหลนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ โหลใบที่สอง Long Term Saving for Spending ขอเรียกว่าโหลนั้นค่าใช้จ่ายที่เรารออยู่ ออมไว้สำหรับค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้น เช่น การท่องเที่ยว เงินสำรองฉุกเฉิน ค่าใช้จ่ายในการรักษาสุขภาพที่ไม่คาดคิด แบ่งเงินไว้ในขวดใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ขวดใบที่สาม เป ขอเรียกว่าโหลดีต่อใจ ใช้จ่ายไปกลัวอะไรไม่ใช้เงินใครคือเงินเรา ใช้สำหรับการสปอยตัวเองและครอบครัว หรือซื้อของฟุ่มเฟือยที่ดีต่อใจ ใช้ให้หมดและใช้ได้อย่างสนุกสนาน แบ่งเงินมาไว้ในขวดโหลใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ใบที่สี่ Education ขอเรียกว่าโหลพัฒนาตนพัฒนาใจ พัฒนาอะไรก็ต้องใช้เงิน ใช้สำหรับการซื้อหนังสือเพิ่มความรู้ คอร์สเรียนพัฒนาตนเอง การโคชชิ่ง หรือการมีครูฝึกเพื่อให้เก่งขึ้น และมีความรู้เพิ่มขึ้น แบ่งเงินมาไว้ในขวดโหลใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ขวดโหลใบที่ห้า Financial Freedom Account ขอเรียกโหลอนาคตอยู่ไม่ไกล ค่อยๆออมไปจะถึงเส้นชัยในวันหนึ่ง ใช้สำหรับการลงทุนในหุ้น กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนอื่นๆ เพื่อเป้าอิสรภาพทางด้านการเงิน แบ่งเงินมาไว้ในขวดโหลใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ขวดโหลใบที่หก Give ขอเรียกว่าโหลให้คืนสู่สังคม ใช้สำหรับการบริจาคการทำบุญต่างๆ แบ่งเงินมาไว้ในขวดโหลใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ พอแบ่งเงินตามโหลทั้งหกใบ ก็ให้ใช้จ่ายตามนั้นตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ในแต่ละโหล และในระหว่างลงมือทำอาจมีคำถามกับตัวเอง เช่น จะถึงเป้าที่วางไว้หรือไม่ หากคำตอบไม่ใช่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ บางครั้งก็สามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีเพิ่มลดบางส่วนได้ ไม่จำเป็นต้องตรงตามทฤษฎีมาก ถ้าทำให้เรามีความสุขมากขึ้น หรือเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น เช่น เพิ่มรายรับ แล้วคงสัดส่วนไว้เท่าเดิม เช่น จากเดิมรายรับ สามหมื่น บาท แบ่งโหลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหลที่สอง สามพัน บาท โหลที่สาม สามพัน บาท โหลที่สี่ สามพัน บาท โหลที่ห้า สามพัน บาท โหลที่หก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเพิ่มรายรับเป็น สี่หมื่น โหลที่หนึ่งจะได้เป็นเงิน สองหมื่น โหลที่สอง สี่พัน โหลที่สาม สี่พัน โหลที่สี่ สี่พัน โหลที่ห้า สี่พัน และโหลที่หก สองพัน บาท ก็จะทำให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น แต่ถ้าไม่รู้วิธีเพิ่มรายได้ การควบคุมค่าใช้จ่ายและการปรับเปลี่ยนสัดส่วนใหม่เป็นการทางเลือกที่น่าสนใจ เช่น จากเดิมตามทฤษฎีให้เก็บไว้สำหรับค่าใช้จ่าย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และออมเพื่ออิสรภาพทางด้านการเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่าไม่พอ ก็อาจปรับให้เหมาะกับเป้าหมายจากแบ่งเพื่อค่าใช้จ่าย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนำ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเพิ่มให้กับการออมเพื่อเป้าหมายอิสรภาพทางด้านการเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ แทนจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยให้เข้าใกล้ถึงเป้าหมายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางค่ะ ถึงแม้ออมอย่างไรไม่ให้พลาดทุกเป้าหมายการเงิน ไม่อาจสรุปได้ว่าวิธีการไหนดีที่สุด ดังนั้นการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มีวินัย ปรับปรุงให้เหมาะกับตัวเอง ย่อมเป็นวิธีที่ดีและสามารถทำให้ไปถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่กำลังวางแผนทางการเงินกำลังวางแผนเรื่องของการปลดหนี้ ถ้าเรานะคะ วางแผนและมีวินัยเราจะทำได้ค่ะ นี่คือเรื่องของทฤษฎีนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของภายในของเราค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงภายใน เราไม่เปลี่ยนแปลง mindset ของเรา แนวความคิดของเรา เราก็จะกลับมาเป็นหนี้อีกค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนรากฐานทางความคิดของเราใหม่ เป็นแบบคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะ ใครที่อยากที่จะเรียนรู้ข้างใน เปลี่ยนแปลงยังไง เอเปลี่ยนแปลงมาแล้วจากการที่ เอ เปลี่ยนแปลงเรื่องของ mindset และพอเราเปลี่ยนแปลง mindset ไปถึงวิธีการเราจะทำได้ค่ะ ใครที่อยากที่จะมี financial freedom อยากที่มีอิสรภาพทางด้านการเงิน อยากปลดหนี้ได้ หรืออยากเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มวางแผน อยากมีเงินลงทุน เอมีคอร์สนะคะ ที่ชื่อว่าการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองลงคอร์สนี้ได้เลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ Coach A นะคะ ก็จะบทความดีๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของ mindset ต่างๆของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยมาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิต โค้ช A Easy Money